วันนี้ รายาอยากชวนคุณมาร่วมสำรวจความรักในรูปแบบที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณเคยรู้จัก ความรักที่เชื่อมโยงจิตวิญญาณ เราจะค่อยๆเปิดบทเรียนของความรักแต่ละประเภท ตั้งแต่คู่แท้ คู่กรรม คู่เร่งวิวัฒนาการ คู่เปลวไฟ และความรักอันศักดิ์สิทธิ์ในระดับที่สูงที่สุดที่เรียกกันว่า Twin Ray ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือกำลังเผชิญอะไรอยู่ในความสัมพันธ์ รายาขอให้คุณวางใจ หายใจลึกๆ และให้หัวใจของคุณนำทางค่ะ